สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการเริ่มต้นอาชีพการเกษตรนะครับ อาชีพการเกษตรเป็นอาชีพที่มีความเสี่ยงสูงมากเลย ยิ่งสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันนี้นะครับ ดังนั้นมีข้อแนะนำดังนี้นะครับ ข้อที่ 1 ปลูกพืชหลาย ๆ ชนิด อย่าปลูกเพียง 2-3 ชนิดนะครับ เพราะเรายังไม่รู้ว่าการตลาดแต่ละชนิดจะเป็นยังไง และฝีมือความชำนาญในการทำให้ได้ผลผลิตและคุณภาพเนี่ยเราจะทำได้แค่ไหนนะครับ ยังจะต้องปรับปรุงอย่างไรนะครับ อันที่2นะครับอย่าปลูกมากนะครับเผื่อล้มเหลวขึ้นมาก็จะทำให้หมดทุนหมดรอนได้ง่ายนะครับ เริ่มต้นเล็กๆ และค่อยๆ ขยายในสิ่งที่เป็นไปได้มีอนาคตนะครับ และประการสุดท้ายก็คือ พยายาม ป้อนตลาดท้องถิ่นก่อนนะครับอย่าไปคิดถึงตลาดต่างจังหวัดตลาดต่างภาคนะครับ เพราะว่าเราจะต้องไปเจอกับคู่แข่งประจำจังหวัดเขา คู่แข่งประจำภาคเขา ค่าขนส่งก็แพงนะครับ สิ้นเปลือง แล้วก็สินค้าเกษตรเสียหายง่าย ดังนั้นดูตลาดท้องถิ่นตลาดในอำเภอ ตลาดในจังหวัดของเราก่อนนะครับว่า ต้องการอะไรและเราพอจะผลิตบริการเขาได้ไหมนะครับ ครับกับผมรองศาสตราจารย์ดร.Chayaporn Aekaraj สวัสดีครับ